และนี่คือ Mercedes-Benz Vito 119 Tourer Select กับราคา 3,100,000 บาท รถตู้นำเข้าจากทาง Mercedes-Benz ที่จะทำให้คุณแตกต่างจากผู้อื่นบนท้องถนน Mercedes-Benz Vito 119 Tourer Select เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 9 สปีด 9G-Tronic ขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ให้การส่งกำลังที่นุ่มนวล เรียบเนียนโดยสารสบายตลอดเส้นทาง โดยเครื่องยนต์ลูกนี้เคลมอัตราเร่ง0ถึง100 ใน 9.6 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีไซน์ภายนอกมาในโทนที่ดูโดดเด่นไปจากรถตู้รุ่นอื่นๆในตลาด แม้ออปชั่นตัวรถเองอาจจะไม่ได้เลิศหรูอลังการมาก เมื่อเทียบกับราคาที่ 3,100,000 บาท แต่หากคุณมองรถตู้ plain ๆที่นำไปต่อยอดดีไซน์แบบ VIP ของคุณ สร้างรถตู้หรูในแบบที่คุณต้องการแล้ว รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดี Mercedes-Benz Vito 119 Tourer Select คันนี้ ให้ไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System ทำงานและปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ให้กระจกกรองแสงรอบคัน ประตูบานเลื่อนทั้งซ้ายและขวาเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมการควบคุมการเปิดปิดผ่านรีโมทของตัวรถ ระบบการสะเทือนในรถรุ่นนี้จะเป็นระบบการสะเทือนแบบคอมฟอร์ตที่ให้การโดยสารที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับสภาพถนนทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การใช้งานในเขตชุมชน เพื่อให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั้นได้สัมผัสถึงสุนทรีแห่งการโดยสารได้อย่างเต็มที่ พร้อมด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียม ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ยางติดรถไซส์ 225/55 R17 บริเวณคอกพิทผู้ขับขี่จะได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง แป้นการควบคุมการเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Direct Select Gear Shift Paddle หน้าจอ Infotainment Touchscreen ขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เบาะนั่งในรถคันนี้จะเป็นเบาะนั่งแบบ 4 แถว รวม 11 ที่นั่ง วางตำแหน่งแบบ 3 3 2 3 โดยเบาะนั่งในแถวที่ 2 นั้นจะเป็นแบบแยกส่วน 3 ที่นั่ง ปรับพับแบบ 60-40 แถวที่ 3 จะเป็นเบาะนั่งแบบกัปตันซีท 2 ที่นั่ง และแถวที่ 4 จะเป็นเบาะนั่งแบบ 3 ที่นั่ง โดยเบาะนั่งในแถวที่ 2 ถึงแถวที่ 4 ที่อยู่ทางด้านหลังของตัวรถนั้น จะมาพร้อมกับฟังก์ชันการปรับเลื่อนเบาะแบบอิสระ สามารถถอดและติดตั้งเบาะนั่งได้อย่างอิสระตามความต้องการของเจ้าของรถ โดยเบาะนั่งทั้งหมดนั้นจะเป็นเบาะนั่งแบบหุ้มหนังสีดำ พร้อมระบบปรับอากาศตอนหน้าแบบ Thermotronic และระบบปรับอากาศแบบ Tematic สำหรับห้องโดยสารตอนหลัง รถคันนี้จะมีถุงลมนิรภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า เบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Hold ไฟเบรกอัตโนมัติเมื่อเบรกฉุกเฉิน มีระบบ Attention Assist สำหรับ Driver เพื่อช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ Adaptive ESP ระบบควบคุมการทรงตัวกรณีมีลมขวางปะทะตัวรถที่ด้านข้าง รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control Lane Keeping Assist กล้องแสดงภาพด้านหลังขณะถอยจอด และเซ็นเซอร์ช่วยนำรถเข้าจอด Parktronic ของ Mercedes-Benz อาจด้วยความที่เราไม่ค่อยเห็น Mercedes-Benz Vito บนถนนเท่าไหร่นัก ทำให้ Mercedes-Benz Vito 119 Tourer Select คันนี้ แม้จะมีฟังก์ชันการใช้งานภายในที่ดูเรียบง่าย แต่เมื่อเราเห็นเขาบนท้องถนนแล้วจะรู้สึกโดดเด่นด้วยดีไซน์และความแตกต่างของตัวรถ และแน่นอนโลโก้ดาว3แฉกของ Mercedes-Benz ที่อยู่ด้านหน้า จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี สัมผัสรถคันจริงและเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz Vito ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz ทุกสาขาทั่วประเทศ